สวัสดีจ้า เสียงชัดหรือเปล่า เสียงชัดเจนไหมคะ คอมเมนต์ให้เนี่ยจ้า ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่า ออกกำลังกายด้วยกัน วันละหนึ่งชั่วโมง สวัสดีจ้า เสียงชัดหรือเปล่า คอมเมนต์ให้แหน่ ชัดบ่เสียง อืมจ้ะเพราะว่าไมค์ไปติดไว้ตรงเสา พรุ่งนี้จะไปเมืองฟ้าแดดสวนยางพรุ่งนี้ บ่ายสาม สวัสดีจ้า ลม โจ คนบุรีทักทาย สวัสดีจ้า อามาออกกำลังกายด้วยกันจ้า อ๋อ หลานก็อยู่กับยาย ตอนเย็นถึงไปกินข้าวด้วยกัน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ลม โจ คนบุรี คน คนเนาะ คน คนโจ <laughs> บอก คนบุรี สวัสดีจ้า จะพยายามนะจะพยายามออกกำลังกายวันละ หนึ่งชั่วโมง ที่ตังเท่าไหร่สดไปเลย ได้ประโยชน์ทั้งสอง ไปถึงไล่สด เป็นเด็กเราจะคุยกับ เอฟ ซี พร้อมแล้วก็ได้กำลังกายกำลังใจ สวัสดีจ้า เปรมคุณแม่ จ้า สวัสดีจ้า คิดถึงจ้า คิดถึงเหมือนกันจ้าจำได้อยู่จำได้อยู่เป็นไงสบายดีไหม คุณแม่ไม่สบาย สิบ สิบวัน ที่ไม่สบายน่ะ ตอนนี้ก็เริ่มจะโอเคแล้ว ก็ยังไออยู่ ตอนนี้ก็ยังไอ้นั่นอยู่ ไออยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้แม่จะไปถ่ายไออยู่ที่เมืองฟ้าแดดสงยางให้ดูเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีการ ไอ เขาเรียกว่าแห่ แห่ไออุปคุต บุญประเพณี บุญประเพณีเดือนสามของ เมืองฟ้าแดดสงยางกำลาไสยเดี๋ยว ตรงจุดนั้น เป็นเมืองเก่า พรุ่งนี้ไม่ได้ออกกำลังกายตอนเย็น เดี๋ยวจะอยู่ที่นั่น ไม่สบายสิบวัน ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยเพิ่งจะได้ลุกขึ้นมาประมาณสามสี่วันนี่ สวัสดีเจ็ดท่านจ้า เป็นไอ เป็นไอเป็นไข้ กินยาแล้วก็นอน